ใจเป็นสิ่งที่ไม่เคยตายแต่กาลไหนๆมา กรุณาพี่น้องชาวพุทธทราบไว้อย่างถึงใจด้วยว่า ใจดวงนี้คือนักท่องเที่ยว เกิดแก่เจ็บตายในภพใดชาติใด มีตั้งแต่ใจดวงนี้ทั้งนั้นเป็นผู้ท่องเที่ยวซอกแซกซิกแซกไปตามอำนาจแห่ง บุญกรรมคือกรรมดีกรรมชั่วของตน เพราะใจโดยลำพังไม่ได้เป็นอิสระ มีกรรมดีกรรมชั่วเป็น เครื่อง ควบคุมอยู่ภายในใจเสมอไป จะไปเกิดในแห่งหนตำบลใดสถานที่ใดภพใดชาติใดสูงต่ำประการใด ย่อมขึ้นอยู่กับกรรมดีชั่วที่ตนนั้นแลเป็นผู้สร้างขึ้นมา และผลแห่งกรรมก็ติดแนบ ขึ้นอยู่กับตัวของผู้ทำไม่มีผู้ใดที่จะ แยกย้าย ไปสถานที่ใดได้ เป็นกรรมดีกรรมชั่วของผู้สร้างเองซึ่งติดแนบอยู่กับใจทุกภพทุกชาติไป <coughs> ใจเป็นนักท่องเที่ยวไม่มีคำว่าตายแล้วสูญ มีแต่ตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดประจำกำเนิดของตนเรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้ <coughs> และยังจะเป็นไปอีก ตลอดอนันตกาล <coughs> ถ้าไม่มีศีลมีธรรม ซึ่งเกิดขึ้นจากการอบรมด้วยดีเป็นเครื่องสนับสนุนแล้ว จะเกิดจะตายในภพน้อยภพใหญ่สูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนไปอย่างนี้ตลอดไป เมื่อมีบุญมีกุศลเป็นเครื่องอุดหนุนค้ำชูจากการปฏิบัติบำเพ็ญของตนอยู่โดยสม่ำเสมอแล้ว บุญกุศลนี่แลเป็นเครื่องสนับสนุนจิตใจ <coughs> ให้สัตว์ไปเกิดในสถานที่ดี คติที่พึงหวัง เป็นชั้นๆขึ้นไปเพราะอำนาจแห่งความดีนี้เท่านั้น <coughs> เราอย่าหวังพึ่งใครพึ่งอะไรว่าจะมาช่วยอุดหนุนค้ำชู เราให้ขึ้นจากความทุกข์ความทรมานหรือขึ้นจากหลุมลึกนอกจากบุญจากกุศลที่เราสร้างไว้ติดแนบกับใจนี่เท่านั้น จะเป็นเครื่องพยุง ตัวของเราให้ไป